เอาให้เก็บไม่ได้นี่
โอ้ยมันเจ็บมากเอาว่ะก็ตายเลยกูตายแทนเลย
ฉันโดนวายอยู่ค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
Blinded.
Reloading.
ซ้าย
One enemy remaining.
อุ้ย
เออ
เอาว่ะเอาว่ะ
นู่นอยู่นู่น
อันนี้เสียงใครคะแว่วๆคะ
อ้ำ อ้ำอยู่นี่
Last player standing.
เออ
Spike down A.
พี่คะเขาขึ้นมาค่ะ พี่ดูทางนั้นเลยฉันข้างบนให้
โอ้ยมันใบมาจากข้างหลังอะ
อยู่ข้างบน
One enemy remaining.
มีอีกมีอีก
นี่แน่
โอ้ย
มีปืนป่ะอาม
ไปเลย
ไอ้โอ้โหเชือกดึงกูลงอีก
มันมี Spectre ตรงนั้นปะ
Kill that Reyna. Smoke's down.
One enemy remaining.
อยู่ในไซส์ตายสวย
อืม
เออ
แล้วกูจะไปเก็บไอ้ลูกไอ้เก็กโก้เฉยเลย
อ่ะ เก็บไม่ทันอีก
Stim beacon.
ว้ายมันอยู่ในสโมกโอ้โหเดิน
โอ้โห
โอ้โห เจ็บไหม
พี่เกด Phantom พี่เกดคืออะไรอะ
ไม่เจอ
โอนี้เหรอ
โอ้โห เก็กโก้สวยมาก
อืมนี่ไม่รู้อะ
โอนิจ้ะ
เว้ยโอ้โห
Spike down B. One enemy remaining.
พี่เกตสวยซ้ายมือพี่เกตซ้ายมือซ้ายมือ
โอ้ยสมอก
อ่ะช่วยหน่อยพี่เกตหน่อย
What
โอ้ยสมอก
นี่ไงนี่ไงหน้าพี่เกตเลย
Spike planted.
นี่ไงสกายอยู่ข้างบน tower
ไป
One enemy remaining.
Tower ค่ะ
เสียงตรงนั้นน่ะไม่ใช่ มีป่ะตาลมีบอกด้วยนะ
มี B ฮะ
Smoke's down.
มี B มี B
ได้เลยเจ้ย ระวังเจ้ยระวัง
Stim beacon down.
มาแล้วมาแล้ว
Launching smoke.
สโมกและเจ้ระวัง
Molly.
ปาไฟสกัดไปก่อน
มันเข้ามาแล้วพี่
ระวังเจ้
มันเข้าไปไม่เข้าอยู่
โอเมนอะ
เจ๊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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พวกแกเอาอยู่ปะ
120สโกะ
ประตูเข้ามาแล้วอะ
I've got your trail.
Now we're cooking.
ไอ้โอ้โห
สกายอยู่
One enemy remaining.
สไปตก
Spike down A.
เออ
โอเคสไป ใน
Smoke's down.
ว่ายขึ้นมาแล้ว ชอบมาตอนกูสโมกจังเลย
เฮ้ยไปเลย
ข้างใต้
เข้าแล้ว ออกข้างใต้เหรอ
ใช่
เออ
Spike down A.
ไอ้ที่นี่ชอบวิ่งอีก
ดังเลย
เฮ้ย
ซาวเช็คเลย
10.
เออ ปังปังปัง
เพื่อนรวยเพื่อนเงินตันพี่เกด
อืมขอตังค์มันดีกว่า
Need equipment.
เก็บ ไอ้เกโก้
จะซื้อปะ
รอก่อน ถ้ามันน่า
ดิ้งดอง
<laughs> เสียงดังมาก <laughs> มัน
Thank you
คือไงเลย
You know what to do.
นิ่งน้อง มันตกใจแน่เลยเกม เสียงดังมากในเกมอ่ะ
โอ้ยมา
Smoke's down.
นิ่งน้อง
ดิ้งดอง
มาหน้าบ้าน
ไอ้เหี้ยกูทุกครั้งเลย
<laughs> นะ
เฮ้ย
โอ้โหมาเลยนะ
ชีเอาจริงละเห็นไหม
พี่เกดแกล้งมันดี
นิ่งนองอีกทีหนึ่ง
คลิปคอนเทนต์
ดิ้งดอง
Spike planted.
เราให้มันแบบใช้สมาธิอะค่อยนิ่งน้อง จังหวะนี้แหละ
เออ ดิ้งดอง
เดี๋ยวมันคงแบบ
Last round before the switch.
เฮ้ย
Sorry
โอ้
เฮ้ย
แมนมาก เป็นการขอปืนที่ นอบน้อม <laughs> นอบน้อมและไพเราะ พี่เกดเปิดประตูหน่อยดิ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
เล็งอยู่เล็งอยู่ ไม่เห็นอะปิดหน่อย
นี่ไงนี่ไง พิเศษอยู่เอ้ยเลน่าไปบีแล้ว โอ้โห
โอ้โหสไนก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเปิด
Player standing.
นิ่ง นี่มันมารหัวขนกูจริงๆ
เอา
เริ่มแล้วเห็นไหม หลังจากนิ้งน่องไป เฮ้ยมันเต้นอะไรอ่ะ
มันเย็ดฉัน
นิ่ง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  โอ้โห
อ้าว
จ้ามาซะทิ้งเลยเฮ้ย102 122โอเมน
พี่อาร์มคะ อาร์มฉันเปิดประตู
Spike down A.
ระวัง มีนะคะประตูนะคะมีนะคะประตูนะคะมีนะคะประตูนะคะ มีนะคะประตูนะคะมีนะคะ <laughs> แข่งใครมีน้ำแข็งค่ะ พี่ไปกันเถอะค่ะ
อุ้ยเข้าหัวสกาย ไม่ยอม
เปิดไหมอ้ายพี่ทำไมเอา
130เลย
ปัง <laughs>
Stim beacon here.
ตายห่าเลยแม่งอยู่ดรอปนะ
Molly.
พี่คะแอบก่อนค่ะ
อีก นิ่งเลย
108 108เลย
สวยสวยสวยบ้านเราบ้านเรา
Last player standing. One enemy remaining.
ตันบ้านเราบ้านเรา แปดทีนึง วับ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 
อยู่ไหน
วับวับไปแล้ววับไปแล้วตา
เอ้า
วับไปแล้ว
มึงวาร์ปเนี่ย ใครๆก็พูดได้ แต่วาร์ปไปไหน โอ้ย
แม่งเอ้ย
Deep breaths and all that.
เฮ้ยมีคน ชนะ
Please win.
พี่เกตต้อง
โอ้โห อีนั่นพูดตัวเองไม่ยิงเลยค่ะ
อะไรกระดิ่งกระดิ่งแบบ
นิ่งนอง
<laughs>
ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วไม่ขยับตัวละ ฉันเหนื่อย
ไอ้นี่หลังนะ
เออว่ะไปก่อนไปก่อน เฮ้ยไม่มีว่ะ
ตกใจเลย
พี่ค่ะค่ะ
เนี่ย
ผีตด พี่คะก่อนจะตายฉันขอบริจาคเลยนะพี่ มันเห็นฉันค่ะ
มันโดนนี่อยู่
One enemy remaining.
เฮ้ย
ว่ายมาแล้วตาน
Last player standing.
พี่
เออเก็บสวยมากเก็บสวยมากแล้ววิ่งหนี
เออ โชคดีที่กูฮิว
อะไร
วิ่งวิ่งวิ่ง
ลองเย็ดดูไหมผมไม่ใจร้าย
อ๋อจริง เกี่ยว
เพลงอะไรอ่ะ
เออ on air ได้เหรอ
ไม่ใช่แบดบอย
on air ได้
ไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น
ตัดแล้วตัดไปลงละ
คือเราจะบอกว่าลองยิงค่ะ
อ๋อ
แต่เน็ตมันไม่ดี
Digital Sound Check ลองไปฟังกันอีกรอบนะเพื่อน
คือเน็ตไม่เสถียรค่ะคือทุกคนได้ยินเป็นอะไรอะ
replay เลยพี่เก็ต replay เลยช็อตเมื่อกี้
ลองยิงดูไหม
อุ้ย
ลองเย็ดดูไหมผมไม่ใจร้าย
อ๋อจริง เกี่ยวเพลงอะไร อืม
ลองยิงดูปะ ไปเถอะพี่แกไปนู่นเลยพี่แกไปนู่นเลย
เก็บปืนได้เก็บปืนได้ คือตันเก็บไปแล้ว
ๆเฮ้ย
อ้าวไม่น่าเข้า เอาหมาเข้าเออหมาเอ้ย <laughs>
Last player standing.
ลองยิงดูไหม
ตาย
ลองยิงดูไหมไม่ใช่ถือนก ว้าว
พี่มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมพี่อย่า
โอเค
กูไปไหนดีวะ
นี่แน่
อันติพี่เกตอันติเจ็ดก่อนฉันฝากให้
โอ้ยขอโทษจ้า
นั่นไม่ทันเลย
ไหนวะ
วิ่งมันจะดักค่ะวิ่งมา
มันมีคนที่สเปรย์ตรงนี้ด้วย
อยู่ข้างเจ็ดมันอยู่ตรงนี้มาตลอดค่ะพี่
The spike. Cage trigger. Cage trigger.
ไกลเลย
ใช่
มันเข้ามา
เฮ้ยติดเล่น
Let's ruin their day.
เออ
ไม่ขำไม่
ไม่ติด
พวกมึงอะ
เล่นละ
เออ
พวกอาร์ม
อ้าว
คือพวกอาร์มค่ะ
อ้าว
อ๋ออันนั้นพี่อยู่ตรงนั้นอ่ะอันนั้นอะ
ฉันจะแฟดก่อนอันดับแรก
Watch and learn.
เข้าไปมุมนี้ได้ปะหลังของเนี้ย
และพอฉันแฟดปุ๊บ พี่สโมก2จุด พอสโมกเสร็จปุ๊บฉันจะอันติ
อืม รับทราบไป <laughs> อีเหี้ย มันแม่นจังอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตันเสมอ
ส
ออฟยา
อะไรนะ
มือสั่น
เออ
สมเย็ด
แอปก่อน
ศอกโผล่เบ้า
ไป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 
ไอ้ตาลหีฉีก
นั่นแหละออกไปยิงเลย
ใจเย็นเจ้เจ้เจ้
เฮ้ยเดี๋ยวมา
ตัดไว้
ได้
มันไปเช็คฐานนะ
เดี๋ยวลงหลัง
เอ๊ยิงทำไมวะ
เดินไปเลยดูกล้องให้อยู่
งั้นเข้าไปเลยเนี่ยส่งเสียงให้
ว้าย
Spike down A.
ไปเก็ตเข้าไปเลย
เดินไปเลยดูกล้องให้อยู่
ส่งเสียงให้
ว้าย
ยิงเลยทะลุดิทะลุเลย
วางที่ไหน
เนี่ยตรงนั้นแหละ
เอ้า
ข้างล่างว่ะข้างล่างว่ะข้างล่าง
เอ้ยโอ้เสียเวลาไปยิงข้างบนไอ้เหี้ย ไปหัว
ว้าย
เดี๋ยวสโมกก่อน
ว้าย
Player standing. Spike down A.
จบละ
ตาซ้ายมือตรงนั้นน่ะ
Ready yet?
นั่นแหละตั้นเดียววัด
คืนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ
เออ
อีดอก
เออ
มึงก็เป็นไปได้ปะ
ได้
กูไม่รอนะคะมึงดูเลือดกูดิ แค่แตะเดียวกูตายอะ
เออ มันโอดินมาเลยสไนเปล่าสไนเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตาย มันอยู่ข้างบนใช่ปะ
เออใช่ใช่กูแล้วแฟดก่อนไหม
มึงว่าของจริงปะไม่ไม่ไม่
ของจริงดิมันต้องมา
จริงป่ะ
แอบเลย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 ไม่เป็นไร
Hawk out.
เอาเลยยิงยิงยิง
Save me
มือสั่นน่ะ
Switching sides.
เสมอเสมอกูขอแล้วล่ะ ฉันไม่อยากแพ้
เออเสมอ ให้เออเกือบแล้ว
นิ่งนอง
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 Many.